ผลไม้แปลกน่าปลูกวันนี้แม็กซ์สดจากสวนจะพาทุกคนไปดูผลไม้แปลกที่นำเข้าจากไต้หวันครับเมื่อผ่าเนื้อออกมาแล้วนะครับโอ้โหเนียนนุ่มน่ากินมากเลยอ่ะแถมรสชาติของเขายังอร่อยเหมือนกินขนมเลยครับมีใครรู้จักกันบ้างว่านี่คือลูกอะไรพี่พี่เปิ้ลสวัสดีครับพี่บุญลือสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
เซียนท้อซาลาเปาค่ะ
เซียนท้อซาลาเปาเอ้ามันไม่ใช่เซียนท้อที่อยู่ตามภาคเหนือเหรอครับ
จ้า คนละพันกันค่ะ
คนละพัน
คนละพัน
นี่ทุกคนดูดิแล้วรสชาติมันจะต่างกันไหมครับเนี่ย
ต่างกันมากเลยค่ะเดี๋ยว
พี่เปิ้ลบอกต่าง
เดี๋ยวน้องแม็กลองชิมนะคะ
มีให้ผมชิมด้วยเหรอ
มีค่ะเก็บไว้ให้แล้ว
โอ้โห วันนี้คุ้มละมาได้กินหลายอย่างเลย ต้นนี้ประมาณกี่ปีแล้วอะครับพี่
ตอนนี้ก็ประมาณสามปีสามปีกว่าครับ
อุ้ยทำไมผลไม้ที่สวนพี่เขาแบบใช้เวลาปลูกไม่นานเลยนะ
ไม่นานนะ
อันนี้เอ่อพี่ได้สายพันธุ์มาจากที่ไหนอะครับ
ดินดี พี่บุญลือได้มาจากไต้หวันค่ะ
ไต้หวัน
ไต้หวัน พี่บุญลือนำ
โอ
อันนี้
เข้ามาจากไต้หวัน
้
อันนี้คือข้อดีนะแม็กเพราะว่าเขาจะออกทั้งปี
ครับอ๋อ
ติดลูกตลอด
มีแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นคือคือผลไม้พันธุ์นี้น่าปลูก
ครับ
เพราะว่าเราเก็บได้ตลอดทั้งปีมีรายได้ตลอดครับ
แล้วอย่างนี้เราขายผลเท่าไหร่อะพี่
โลหนึ่งเรา
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยสิบส่งออนไลน์นะสามร้อยห้าสิบ
โอ้ยราคาดีมาก
ค่ะ
ไม่พอขาย
โอ้ยราคา
ไม่พอขายพี่เปิ้ลลงแป๊บเดียวไม่ถึงสิบนาทีหมด
เลยนะครับไม่พอขายเลย อ่า เพราะความเพราะความอร่อยของเขา
ร้อยโลสองร้อยโลแป๊บเดียวหมด
อืม
อ่ะอยากกินต้องแย่งนะฮะเพราะได้ได้ข่าวว่าต้องจองคิวกันเป็นปีๆเลยนะเนื้อมันน่าจะฟูมากนะครับมีใครเคยกินบ้างอะ
ต้องแย่ง
ม่อนไข่เซียนท้อลองคอมเมนต์มาลองคอมเมนต์บอกกันนะ
คือคือมันมันจะทานไม่เหมือนของของทางภาคเหนือเรานะตุ่นแหลมๆเนี่ยความอร่อยมันแตกต่างกันเยอะเลย
ครับ อันนั้นผมก็ว่าอร่อยแล้วนะ
โอ้โหถ้ากินพันนี้แล้วมันสุดยอดเลย
อันนั้นพี่ให้สามคะแนน
สามพี่เปิ้ลบอกสามคะแนน
ล้อเล่น
<laughs> แต่แสดงถ้าอันเนี้ยต้องทะลุไงทะลุร้อยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปลองชิมกันต้นเซียนท้อนะครับเป็นผลไม้ยืนต้นที่มีถิ่นกำเนิดมาจากเม็กซิโกครับเขาได้รับการขนานนามว่าเป็นไม้มงคลที่มีสรรพคุณเหมือนยาสมุนไพรเลยนะครับทุกคนทางบ้านเราเนี่ยก็จะมีชื่อเรียกเยอะมากๆเลยนะครับอย่างเช่นลูกท้อบ้านท้อเขมรทิซ่าละมุดอินเดียละมุดสวรรค์หมากป่วนโตมาที่ไหนเรียกว่าอะไรบ้างลองคอมเมนต์บอกกันนะครับเซียนท้อเนี่ยตอนนี้นิยมปลูกกันมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ทางภาคเหนือและภาคอีสานครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะปลูกท้อบ้านกันซึ่งจะมีลูกค่อนข้างเล็กครับแล้วถ้าสุกไม่ดีเนี่ยจะมีรสชาติติดฝาดด้วยส่วนต้นที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับเป็นเซียนท้อสายพันธุ์ที่พี่บุญลือเขานำเข้ามาจากไต้หวันครับซึ่งจะมีลักษณะลูกใหญ่กลมโตเหมือนกับซาลาเปาครับพี่บุญลือเขาจึงเรียกว่าเซียนท้อซาลาเปาเซียนท้อเนี่ยถือเป็นผลไม้มงคลนะครับบ้านไหนที่ปลูกเนี่ยเขาเชื่อกันว่าจะช่วยป้องกันโรคภัยไข้เจ็บและยังช่วยให้บ้านที่ปลูกเนี่ยมั่งคั่งร่ำรวยด้วยครับแม้แต่ลำต้นและสีสันของลูกเขามันก็น่าปลูกเป็นไม้ประดับไว้หน้าบ้านเหมือนกันนะทุกคนและทุกคนรู้ไหมครับว่าเซียนท้อเนี่ยมีสรรพคุณที่ดีมากๆด้วยนะครับเปลือกของลำต้นนะครับยังสามารถนำมาต้มดื่มได้ครับเพื่อรักษาอาการไข้ตัวร้อนครับและรวมไปถึงรักษาอาการผื่นคันตามผิวหนังได้อีกด้วยครับผลของเขาก็มีคุณค่าทางอาหารสูงมากๆนะครับมีเบต้าแคโรทีนสูงมีวิตามินซีที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงต้านแก่ชะลอวัยครับบำรุงเลือด ป้องกันเลือดออกตามไรฟัน ช่วยบำรุงสมองและสายตาด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีโปรตีน เหล็ก แมกนีเซียม คาร์โบไฮเดรต เส้นใยอาหารพลังงาน น้ำตาลต่ำไขมันโอ้ยเยอะมากทุกคนแหมทุกคนบรรยายสรรพคุณมาสักขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปลองชิมกันดูดีกว่านะครับ ว่าเซียนท้อซาลาเปาจากไต้หวันเนี่ยรสชาติมันจะอร่อยกว่าเซียนท้อบ้านเราหรือเปล่า นี่ครับอ่ะพี่เปิ้ลบอกจำหน่ายผลนะ
ปึ๊บ
โลละสามร้อยห้าสิบใช่ไหมพี่เปิ้ล
ใช่ค่ะ
มาดูกันลูกหนึ่งจะกี่โล ลูกหนึ่งประมาณสี่ขีดกับครึ่งโลนะสองลูกโอ้โหสองลูกเราได้สองสามร้อยห้าสิบ
<laughs> ประมาณนั้นนะคะ
ปลูกผลไม้ยังไง <laughs> เนี่ยขายมาละสองลูกก็ก็คือมีกินไปวันหนึ่งแล้วนะ
คือ
ได้ค่าแรงวัน
อยากให้เกษตรกรปลูกเพราะเพราะว่าอย่างนี้แหละ
ราคาดี
เออราคาดี
แล้วก็ไม่เหมือนใครด้วยอร่อย
แล้วอะไรที่เราปลูกก่อนชาวบ้านชาวเมืองเขานะ
ใช่
อ่ะมาดูเนื้อด้านในกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะชึบโหเฮ้ยมันบีบได้อย่างนี้เลยทุกคนนะฮะเปลือกบางมาก นี่ลอกเปลือกได้ด้วยนะครับ
ปกติมันจะกินได้ทั้งทานได้ทั้งเปลือกเลย
ทานได้ทั้งเปลือกเลยพี่บุญลือบอกนะฮะ
จ้ะ
หนึ่งสองสามเฮ้ย
เนื้อฟูฟู
เหมือนเนื้อเค้กอะเหมือนเค้กอะมันไม่เหมือนผลไม้อะปกติผลไม้เราจะเห็นแบบว่า เนื้อมันจะฉ่ำน้ำใช่ไหม
อันนี้เหมือนไข่แดงเนาะเหมือนไข่ไก่เหมือนไข่ต้มอะไข่แดง
ใช่ครับ เออเหมือนไข่ต้มเหมือนไข่แดงหรือเหมือนเค้กที่เราอบใหม่ๆเหมือนชีสเค้ก
อืม ใช่เหมือนผมว่าเหมือนเหมือนเค้กฟูฟู
ใช่ใช่ครับ ปกติผลไม้มันจะเป็นน้ำมันจะแฉะแฉะแต่อันทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวแม็กบี้ให้ดูนี่ เนี่ยฮะเหมือนขนมปังหรือขนมเค้กที่เพิ่งอบออกจากเตานะฮะชีสเค้กเลยทุกคนนี่ฮะแล้วเม็ดแบบแทบไม่มีเลยอะมาลองชิมครับหนึ่งสองสามอื้อหือหอมมาก ไม่ใช่กลิ่นเซียนท้อทั่วไปที่เรา
ไม่เหมือนเลยค่ะ
เราเคยกินนะฮะตัวนี้น่าจะสุกสุกเอ่อเพิ่งสุกใหม่ๆถ้าปล่อยให้สุกกว่านี้มันจะออกหวานกว่านี้ใช่ไหมใช่ไหมครับพี่เปิ้ล
ใช่ค่ะใช่หวาน
ให้ให้มันนุ่มๆกว่านี้แต่ texture ของเขาคือมันละลายในปากไปเลยอ่ะมันแบบมันละลายไปเลยนะพออยากให้ลองจังเลยอ่ะอยากอยากให้ลองจังเลยอ่ะนี่ฮะทีมงานอยากลองชิมนะครับลองดูดิละลายในปากเลยอันเนี้ย
เออว่ะ
เห็นปะปกติมันจะเหนียวนะ
เอาปกติมันจะติดฟันอะ
เอออันนี้คือละลายแบบ
แต่อันเนี้ยอร่อยแล้วนะ มันเหมือนกินสายไหมรสมันญี่ปุ่นอะ
เนาะ เออมันละลายแบบเข้าไปในปากเลยอะพี่บุญลือขอบคุณครับพี่บุญลือเอาน้ำมาให้ทุกคน
โอ้โห อันนี้ละลายละลายในปากเป็นผลไม้ที่ละลายในปากจริงๆ
แล้วมันหอมเนาะมันหอมอะ
ใช่ อร่อยอ่ะ
<laughs>
เป็นพรุ่งเป็นพรุ่งนี้หรือเย็นๆเนี่ยอร่อยมากเลย
อร่อยจริงเนอะ อ่ะลองปะล่ะ
เนี่ย
<laughs> เราพรุ่งนี้เย็นๆ
<laughs> เรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปด้วยเดี๋ยวไปด้วยโอ้โหอร่อยจริงๆเดี๋ยวถ้ามันงอมวันนี้สักนิดนึงนะโอ้โหสุดยอดเลย
อย่างนี้พี่บุญลือแม็กว่าเราทำเราเราเลือกกินได้ใครที่ไม่ชอบกินหวานมากเดี๋ยวนี้คนไม่ชอบทานหวาน
อืม
กินแบบนี้กำลังดีไม่หวานมากหอมแล้วก็เนื้อจะละมุนละลายในปากถ้าอยากให้หวานกว่านี้พี่บุญลือบอกว่าทิ้งไว้อีกสักเย็นเย็นนี้หรือพรุ่งนี้
เออ พรุ่งนี้
จะหวานฉ่ำนะฮะ
แล้วใส่ตู้เย็นไว้นี่โอ้โห
ใช่กินแช่เย็น
โอ้โหไม่รู้จะบอกยังไงเลย
มันไม่เหมือนกินผลไม้เนาะมันเหมือนกินมันต้มมันเหมือนกินเค้กมันเหมือนกิน
เออ อร่อยมาก ถ้าถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นเซียนท้อบ้านเราเนี่ยอย่างตูดแหลมเนี่ยอย่างภาคเหนือตูเขา
ครับ
เขาจะมีกลิ่นค่อนข้างแรง
ใช่ใช่ครับ
อ่า
และยางเยอะใช่
ยางเขาจะเยอะ เนี่ยอ่าลูกค้าจึงได้ชอบมากเลยเพราะว่าความอร่อยของเขา
มันแปลกจริงๆนะ
ตรงที่ว่าแบบแบบนี่ชอบ
มันเหมือนมันเหมือนมันญี่ปุ่น
มันไม่เคยเห็นผลไม้อันไหนที่มันกินแล้วมันเหมือนสายไหมที่มันแบบ
ละลายในปากอืม
พอโดนน้ำลายแล้วมันละลายละลายคำว่าละลายจริงๆอ่ะ
อ่ะตอนแรกที่ที่แม็กพูดคิดว่าโกหกปะล่ะ
เออคิดว่ามันแบบ
มันไม่น่าจะละลาย
เออเนื้อมันเป็นแบบเนี้ยมันไม่น่าจะละลายได้อ่ะ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องกินแล้วแล้วแล้วดู อ่ะดูดิ
ไป
เห็นปะ <laughs> ตากล้องไม่กล้าแลบลิ้น <laughs> เนี่ยครับทุกคนนอกจากจะปลูกเป็นพืชผักผลไม้ไว้กินมันยังเป็นไม้ประดับได้นะ เพราะรู้สึกว่ามันสวยมากเนี่ยดูดิด้วยด้วยกิ่งเอยด้วยลำต้นของเขาเองที่มันไม่สูงมากนะฮะแล้วเนี่ยลูกเขาจะออกมาเป็นสีเหลืองแบบเนี้ย พี่บุญลือเราสามารถปลูกแบบเป็นไม้ประดับหน้าบ้านอะไรอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ได้เลยเพราะว่าท้อเนี่ยเป็นไม้มงคลอยู่แล้ว
โอ้ใช่ใช่
สุดยอดแล้วแล้วเก็บทานได้อะไรได้ตลอดเลย
ประดับได้เป็นรายได้ได้อีกนะฮะแล้วก็เป็นพืชที่ให้ผลตลอดทั้งปีเขาชอบดินแบบไหนชอบน้ำแบบไหนครับ
อืม เอาดินทั่วๆไป ชอบเอ่อพื้นที่สูงค่อนข้างจะคือไม่แฉะน้ำมาปลูกได้เลยอ่าก็ให้น้ำปกติเหมือนไม้ทั่วไปไม่มีอะไรยากครับ
อืม แล้วปุ๋ยอะไรอะไร
ปุ๋ยก็เราจะที่นี่จะใช้ขี้ปุ๋ยเออขี้ไก่อัดเม็ด
ขี้ไก่อัดเม็ด
อ่าส่วนหนึ่งแล้วก็จะมีเคบีช่วยบ้างเล็กๆน้อย
อืม เพราะว่าเขาเป็นไม้นำเข้าเนาะนะฮะมันอาจจะแบบ
ปลูกง่ายค่ะตัวนี้ปลูกเหมือนมะม่วงเลย คือบ้านไหนปลูกมะม่วงได้ก็ปลูกท้อตัวนี้ได้
อ่ะงั้นง่ายกว่าเดิมอีกนะ
อ่า ง่ายมากๆค่ะ ง่ายมากๆ
<laughs> และที่สำคัญนะคือตามไร่ตามสวนตามอะไรเงี้ยปลูกแบบนี้ไว้ดีนะทุกคนนะเพราะว่าเราจะได้มีรายได้ตลอดทั้งปีโดยเฉพาะเนี่ยเห็นไหมฮะ เขาจะออกลูกตลอดทั้งปี คุณปลูกสวนอะไรมะม่วงอยู่แล้วเห็นไหมมันหมุนหมุนเวียนกันไปปลูกพืชผักอื่นๆเนาะเอออันนี้อันนี้ดีมากเลยนะเป็นไอเดียที่ดีมากเมื่อกี้ไม่เห็นพี่บุญลือบอกว่าอยากส่งเสริมให้เกษตรกรไทยแบบมีผลไม้อะไรแบบนี้
ๆอ่าเพราะจะได้มีรายได้มาเสริมครอบครัวได้ตลอด
อืมเนี่ยเห็นไหมฮะอย่างสวนพี่บุญลือเขามีมีเยอะมากนะแล้วมันก็หมุนไปเดือนนี้ ต้นนี้เดือนนั้นต้นนั้นนะฮะโอ้อันนี้เป็นไอเดียที่ดีมากแล้วก็อยากให้เกษตรกรบ้านเราเนาะแบบทำพืชหมุนเวียนแบบนี้นะฮะ
ค่ะมันเป็นการค้าได้ค่ะ
โอเค
เพราะว่าเราเก็บลงมาเนี่ย อย่างบ่มก็ประมาณสามวัน
สามวันเองเหรอครับ
สามถึงสี่วันถึงจะสุก
อื
เวลาเราขนส่งให้ลูกค้ามันก็ไม่เละไงคะ
ม พอดีเลย
ไปถึงลูกค้าก็
ดีเลย ไปถึงลูกค้ากินได้เลย
เนี่ยเอาไปขายออนไลน์ได้ปลูกขายออนไลน์ได้
ใช่ค่ะ ใช่ขายออนไลน์ได้ขายได้สบายเลยค่ะ
อืมแล้วมันเป็นพืชใหม่พืชแปลกที่ หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นเลยขนาดผมเนี่ยถือว่า อยู่กับผลไม้มาเยอะมากนี่ก็เพิ่งจะเคยเห็นครั้งแรกเลยฮะ
เออคือคือเซียนท้อไม่เหมือนเซียนท้อ
ใช่ครับ
คือมันมีความรสชาติมีอะไรที่แตกต่างกับท้อทั่วๆไป
อืม
เออนี่คือข้อดีครับ
นี่